<laughs> เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ทีเด็ดลุงพลพ่อ
สวัสดีครับอยู่กับพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะนะครับก่อนอื่นไปสรุปผลในค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับในส่วนของคู่แรกนะครับปีเตอร์โบโรเมื่อคืนอัดสต็อปพอร์ตไปสามต่อศูนย์เลยนะครับคู่นี้ถือว่ามาตามนัดครับจัดกันไปแบบเต็มๆส่วนยูเวนตุเต้ครับเมื่อคืนช่วงเวลาตีสองยันเสมอกับคูไซโร่ไป สามสามนะครับคู่นี้เราเลือกรอไปที่ยูเวนตุเต้และจบที่เสมอก็หวานเจี๊ยบสิครับรออะไรส่วนคู่อื่นครับตอนนี้ยังไม่ลงสนามนะครับเดี๋ยวช่วงสายลุงพลสรุปผลส่งไปที่แอปสีเขียวนะครับ บี ที ตองหกนะครับและสำหรับวันนี้ครับยังมีอีกห้าคู่นะครับที่นำมาฝากหลานๆเหมือนเช่นเคยและก่อนที่เราจะไปลุยกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆที่อยากจะเข้ามารับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไปกันได้ที่ บี ที ตองหกครับเจอกันที่แอปสีเขียวครับก่อนสองทุ่มลุงพลจะส่งข้อมูลให้กับหลานๆเหมือนเช่นเคยแน่นอนครับเข้ามารับทรรศนะได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเอาละครับก่อนที่เราจะไปลุยกันฝากแฟนๆครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วเราไปเริ่มกันที่เกมคู่แรกกันนะครับไปลุยกันในเกมคู่แรกกันก่อนเลยนะครับไปกันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคืนนี้กลับมาลงสนามแล้วนะครับไปดูเกมที่ พี ซี โร่ อารีนาครับไมล์ศูนย์ห้าจากเปิดบ้านปะทะกับฮอฟเฟนไฮม์ครับเบื้องต้นครับตามตารางคะแนนของคู่นี้นะครับทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านสถานการณ์ไม่ดีครับไมล์เก็บได้เพียงแค่ห้าคะแนนเท่านั้นนะครับจากการลงสนามไปสิบนัดชนะได้เพียงแค่เกมเดียวและแพ้ไปมากกว่าเจ็ดเกมส่วนฮอฟเฟนไฮม์ครับชนะไปหกจากสิบเกมเสมอหนึ่งแพ้สามมีสิบเก้าคะแนนตามหลังเลเวอร์คูเซ่นเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งคู่นี้ครับตามสถิติการพบกันทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์ค่อนข้างที่จะเป็นรองนะครับเมื่อพวกเขาชนะได้เพียงแค่สองเกมเท่านั้นส่วนไมล์ศูนย์ห้าเจ้าบ้านได้ชนะได้มากกว่าหกเกมครับและมีเสมอไปอีกสองแถมกำแพงเนี่ยตีบวกไปที่เจ้าบ้านมากกว่าเจ็ดนัดครับตลอดสิบเกมที่ผ่านมาส่วนฮอฟเฟนไฮม์ได้บวกเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับเบื้องต้นผลงานของไมล์ศูนย์ห้าไม่ค่อยดีครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับนั่นก็คือเกมที่เล่นกับฟิออเรนติน่าในศึกฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกก่อนที่จะออกไปเยือนทางฝั่งของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับและแพ้ไปหนึ่งต่อศูนย์กำแพงต้องบอกว่าเละเทะมากนะครับพวกเขาบุกได้เพียงแค่สองครับและติดลบไปมากกว่าแปดเกมส่วนทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์ผลงานค่อนข้างที่จะตรงกันข้ามจากเจ้าบ้านครับหกเกมหลังพวกเขาไม่แพ้เลยนะครับชนะไปห้าเสมอหนึ่งนัดล่าสุดถึงแม้จะเตะทีมชาติแต่พวกเขาก็ยังดอดไปอาอุ่นเครื่องกับกอยเชอร์เฟยนะครับและเอาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์รวมไปถึงเกมก่อนหน้านั้นก็มีเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกนะครับซึ่งสกอร์เนี่ยห่างถึงสามประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวครับตลอดในรอบหกเกมที่ผ่านมากำแพงจึงค่อนข้างที่จะออกมาสวยพอสมควรครับสำหรับฮอฟเฟนไฮม์ในบ้านของไมล์ศูนย์ห้าชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองกำแพงเละเทะเลยนะครับบวกได้เพียงแค่เกมเดียวส่วนที่เหลืออีกสี่นัดต้องบอกว่าติดลบทั้งหมดในขณะที่ฮอฟเฟนไฮม์ครับพวกเขาลงสนามการออกไปเยือนห้านัดชนะสามเสมอสองไม่มีแพ้และกำแพงบวกได้สี่ครับตัวเจ็บเจ้าบ้านมีสองรายนะครับไม่ส่งผลเช่นเดียวกันกับทีมผู้มาเยือนครับอาจจะมีมากกว่าไปหนึ่งรายแต่ไม่ใช่ปัญหาการจัดทัพเบื้องต้นครับไมล์ศูนย์ห้ามาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยที่จะมีทางฝั่งของลีครับเป็นตัวจบสกอร์ตัวต่ำก็จะมีโนเบลกับโคลบัสนะครับส่วนฮอฟเฟนไฮม์จะใช้เป็นระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ครับก็จะมีตัวเป้าเป็นเลมเพอร์นะครับแล้วก็จะมีคัมบาริสเป็นตัวตามครับต้องบอกว่าผู้เล่นที่น่าติดตามมองถ้าเป็นในเรื่องของดาวซันโวครับเลมเพอร์ทำได้ดีกว่านะครับยิงสี่แอสซิสต์หนึ่งแต่พลาดดูจากฟอร์มรวมๆคัมบาริสแอสซิสต์สามนะครับรวมไปถึงยิงไปอีกสามประตูเกมนี้น่าจะมีส่วนร่วมกับทีมอย่างแน่นอนครับครั้งที่แล้วคู่นี้เจอกันมานะครับทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮครองบอลเป็นรองแต่ชนะไปสองประตูเลยครับในขณะที่ไมน์ศูนย์ห้าครองบอลบุกได้ดีกว่านะครับโอกาสจบสกอร์ก็มากกว่าแต่เข้ากรอบเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับในขณะที่ฮอฟเฟนไฮจะเข้ากรอบไปห้าครั้งและเปลี่ยนเป็นสองประตูเลยครับเบื้องต้นคู่นี้กำแพงไปที่ปปเท่านั้นครับสูงต่ำไปที่สามเมตรแน่นอนครับว่ากำแพงของเกมคู่นี้ค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านครับเนื่องจากการปะทะกันเมื่อไหร่พวกเขามักจะมีผลงานที่ดีกลับบ้านไปเสมอแต่เกมนี้แตกต่างออกไปเมื่อฮอฟเฟนไฮครับหกเกมแล้วที่พวกเขาไม่แพ้ใครนะครับตัดภาพมาที่ทางฝั่งของไมน์ศูนย์ห้าตลอดสิบเกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะได้เพียงแค่สามและกำแพงบวกไปเพียงแค่สองเกมเท่านั้นเกมนี้ต้องบอกว่างานหยาบแล้วนะครับทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮเพิ่งมั่นใจจากการเอาชนะไลป์ซิกมาถึงสามประตูต่อหนึ่งเกมนี้ลุงพลยังขอการันตีไปที่ฮอฟเฟนไฮคืนนี้พวกเขาจะบุกไปจัดการไมน์ศูนย์ห้าถึงทีมครับ หลังกันต่อในเกมคู่สองถ้าขยับไปกันที่ฟุตบอลลาลีกาสเปนในเวลาตีสามครับไอ้ค้างคาวบาเลนเซียครับจะเปิดถ้ำต้อนรับการมาเยือนของเลบันเต้นะครับเบื้องต้นคู่นี้ครับตามตารางคะแนนในปัจจุบันอันดับไม่ห่างกันนะครับโจบ้านเนี่ยอยู่อันดับที่สิบเจ็ดครับชนะสองเสมอสี่แพ้ไปหกมีอยู่สิบคะแนนครับส่วนเลบันเต้อยู่อันดับที่สิบเก้าชนะสองเสมอสามแพ้เจ็ดมีเก้าคะแนนอันดับสิบเก้าและอันดับที่สิบเจ็ดห่างกันคะแนนเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็โอกาสสุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นไม่ได้หนีไกลจากทั้งสองทีมเลยซึ่งโอเบโดทีมอันดับสุดท้ายของตารางเนี่ยมีแต้มตามหลังบาเลนเซียเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นนะครับคู่นี้เจอกันส่วนใหญ่ตลอดสิบนัดที่ผ่านมาสถิติยังคงเป็นทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียนะครับที่สามารถเอาชนะไปได้มากกว่าห้าเกมครับมีเสมอกันไปสี่ส่วนเลบันเต้เนี่ยสามารถเอาชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวครับก่อนหน้านี้สองเกมที่เจอกันคู่นี้จบที่ผลเสมอทั้งหมดนะครับโดยที่กำแพงก็แบ่งกันไปฝั่งละห้าเกมครับผลงานของบาเลนเซียในรอบห้านัดที่ผ่านมาครับพวกเขาชนะไปหนึ่งเกมนะครับก็คือเกมที่เล่นในฟุตบอลถ้วยครับเอาชนะบาร์เซโลนาไปศูนย์ประตูต่อห้าก่อนจะพลาดท่าแพ้ให้กับเรอัลมาดริดไป สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็ยังมีเสมอกับเบติสไปหนึ่งต่อหนึ่งด้วยโดยที่กำแพงห้าเกมหลังเนี่ยปรากฏขึ้นมาอยู่สี่เกมครับพวกเขาบวกได้สองนะครับแล้วก็มีหลุดไปสองเกมส่วนทางฝั่งของเลบันเต้ห้าเกมหลังสุดครับพวกเขาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับก็คือเกมในฟุตบอลถ้วยเช่นกันครับเอาชนะโอริคูล่าไปสามต่อสี่แบบขืดขึ้นคอนะครับเฉือนไปเพียงแค่ประตูเดียวก่อนที่สองนัดล่าสุดก็แพ้กับเซลตาบิโก้รวมไปถึงแอตเลติโกมาดริดนะครับกำแพงเบื้องต้นบุกได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับในส่วนของบาเลนเซียครับในบ้านของพวกเขาสามเกมหลังอาจจะมีปัญหาอยู่นะครับมีแพ้ไปสองแล้วก็เสมอกับเบติสไปอีกหนึ่งเกมนะครับแต่กำแพงยังเก็บได้สามนัดอยู่ส่วนเลบันเต้ห้าเกมหลังออกไปเยือนค่อนข้างที่จะทำได้เซอร์ไพรส์พอสมควรครับชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะครับก็คือนัดล่าสุดที่พ่ายกับแอตเลติโกมาดริดนั่นเองครับ โดยที่ตัวเจ็บเจ้าบ้านจะขาดในส่วนของรามาซานี่ครับที่ยังต้องรอเช็คอาการส่วนทีมเยือนจะไม่มีในส่วนของมาติเนสการจัดทัพเบื้องต้นครับทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียฝากความหวังไว้ที่บริตันครับแล้วก็จะมีในส่วนของฮอมเบลด้าครับที่จะคอยเป็นตัวตามส่วนเลบันเต้เกมนี้จะใช้ในส่วนของเอยองครับเป็นตัวจบสกอร์นะครับซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้ให้นักเตะที่น่าจับตามองไปด้วยไว้เพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นนะครับ สิบสอง นัดซัดไปแล้วถึง หก ประตูครับก็ยังถือว่าเป็นผู้เล่นที่ฟอร์มร้อนแรงเลยนะครับแล้วก็เกมก่อนคู่นี้เจอกันมาครับบาเลนเซียครองบอลเป็นของเลยนะครับเพียงแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เลบันเต้เนี่ยครองได้มากกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสจบสกอร์และยิงเข้ากรอบก็ดีกว่าด้วยนะครับเกมที่แล้วบาเลนเซียค่อนข้างที่จะเป็นรองครับเบื้องต้นคู่นี้กำแพงไปที่ปปครับสูงต่ำเนี่ยไปที่ สองจุดห้า ถ้าดูจากฟอร์มช่วงหลังเลบันเต้ก็ยังงามไส้เหมือนเดิมนะครับในขณะที่บาเลนเซียในรอบห้าเกมหลังที่ผ่านมาอาจจะไม่ถึงขั้นดีมากแต่ไม่ขี้เหร่นะครับชนะสองขอไปครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองแต่กำแพงเนี่ยเก็บได้สองจากสี่เกมก็ยังถือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับในขณะที่เลบันเต้พวกเขาบวกได้เพียงแค่นัดเดียวครับจากห้าเกมหลังสุดดังนั้นเกมนี้ลุงพลขอมองไปที่ไอ้ค้างคาวบาเลนเซียครับคืนนี้พวกเขาจะเปิดถ้ำขย้ำค้างคาวตั้งถิ่นอย่างเลบันเต้ครับ เดี๋ยวต่อในเกมคู่สามครับคืนนี้ลุงพลพาทัวร์กันที่ฝรั่งเศสกันหน่อยตีสองสี่สิบห้านาทีครับทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซยคืนนี้พวกเขาจะต้องออกไปเยือนนีสนะครับซึ่งต้องบอกว่าตามตารางคะแนนในปัจจุบันฤดูกาลนี้นีสเจ้าบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะหลุดอยู่พอสมควรครับร่วงลงมาอยู่อันดับที่เก้าของตารางชนะห้าเสมอสองแพ้ไปห้ามีอยู่สิบเจ็ดคะแนนเท่านั้นนะครับส่วนโอลิมปิกมาร์เซยตอนนี้พวกเขากำลังคั่วกับทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับตามหลังกันเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นเบื้องต้นชนะไปแปดเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับจึงมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนผลงานของคู่นี้เจอกันมาในเกมล่าสุดนะครับทางฝั่งของนีสสามารถเปิดบ้านเอาชนะมาร์เซยมาสองประตูต่อศูนย์และจำแผนก็ดีกว่าครับพวกเขาเนี่ยบวกไปทั้งหมดอยู่สี่จากห้าเกมหลังกันเลยทีเดียวครับผลงานของพวกเขายังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับส่วนนีซผลงานช่วงหลังครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาหลังจากเอาชนะแรนและก็ลิวเลยครับพวกเขาก็แพ้มาสามเกมติดแล้วพ่ายให้จากปารีสแซงต์แชร์กแมงไป หนึ่งศูนย์ ครับตามด้วยการเจอไฟบวกมาตบคาบ้านในฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับหนึ่งต่อสามและล่าสุดยังออกไปพ่ายแมสอีก สองหนึ่งนะครับทำให้สองนัดล่าสุดกำแพงของพวกเขาก็ติดลบไปส่วนทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซยครับห้าเกมหลังผลงานก็มีกระตุกอยู่พอสมควรครับแต่ถ้าดูจากฟอร์มโดยรวมสิบนัดพวกเขาจะแพ้เพียงแค่สามเกมเท่านั้นเองนะครับแต่ในรอบห้าเกมหลังในชนะได้เพียงแค่สองครับเสมอหนึ่งและแพ้ไปอีกสองขณะที่กำแพงก็บุกได้เพียงแค่สองจากห้าเกมเท่านั้นนะครับในบ้านของนีสห้าเกมหลังสุดในชนะไปสองนะครับแล้วก็มีเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสองในขณะที่โอลิมปิกมาร์เซยห้าเกมหลังที่ออกไปเยือนพวกเขาชนะได้สามนะครับแล้วก็มีหลุดแพ้ไปสองเกมครับเบื้องต้นเจ้าบ้านจะขาดผู้เล่นอย่างเดนเต้นะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บครับในขณะที่ทางฝั่งของทีมเยือนค่อนข้างที่จะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกูริสนะครับลงไปถึงนาอิสเกิร์สครับที่ยังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่นะครับสำหรับการลงสนาม ส่วนการจัดทัพเบื้องต้นครับโชบ้านเนี่ยก็จะมีในส่วนของคาร์ลอสครับที่จะยืนเป็นหน้าคู่นะครับก็จะมีโบโก้ครับที่จะคอยเป็นคู่หูกับระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ส่วนโอลิมปิกมาร์เซยแน่นอนครับว่าตัวจบสกอร์ของพวกเขาเกมนี้คงจะขาดไม่ได้ครับนั่นก็คือโอบาเมยองแล้วก็เมสันกรีนวูดนะครับแถมยังมีโกเมสครับที่จะคอยเป็นตัวตามคอยสร้างสรรค์เกม ตัวถัดเกมก็ยังมีฮอยส์เบิร์กด้วยนะครับที่อยู่ตรงกลางพร้อมหน้าพร้อมตาเลยส่วนผู้เล่นที่น่าจะตามมองเกมนี้ยังไงก็ต้องเป็นเมสันกรีนวูดครับยิงไปแปดประตูแล้วก็ยังมีอีกสามแอสซิสต์ด้วยนะครับจากการลงสนามไปสิบเอ็ดนัดก็ถ้าเป็นแบบนี้ค่าเฉลี่ยก็จะกลายเป็นว่าทุกเกมที่เมสันกรีนวูดเนี่ยลงสนามนะครับจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งประตูครับที่เขามีส่วนร่วมนั่นเองนะครับ เบื้องต้นคู่นี้เจอกันมาในนัดล่าสุดนะครับทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซยครองบอลได้ดีกว่าถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสจบสกอร์ก็ท่วมท้นครับแต่พวกเขาแพ้ไปสองประตูเลยนะครับก็เรียกได้ว่าฟุตบอลครับอย่างที่ได้บอกไปตัดสินกันที่การยิงเข้าประตูนั่นเองนะครับกำแพงเบื้องต้นคู่นี้ไปที่ครึ่งเมตรครับสูงต่ำไปที่ สองจุดห้าสาม ครับผลงานที่ผ่านมาทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซยพวกเขายังดูเป็นต่ออยู่พอสมควรเลยนะครับส่วนทางฝั่งของนีสเนี่ยค่อนข้างที่จะลุ่มๆดอนๆโดยเฉพาะสามเกมล่าสุดที่พวกเขาสะดุดความพ่ายแพ้มาทั้งหมดดังนั้นเกมนี้ครับลุงพลยังขอการันตีให้ไปที่โอลิมปิกมาร์เซยว่าพวกเขาจะสามารถบุกเอาชนะนีสที่ฟอร์มกำลังหลุดได้แบบหืดขึ้นคอครับกำแพงเพียงแค่ครึ่งเมตรหนึ่งประตูเพียงพอเกมนี้จะให้ไปที่ทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซยครับ เกมคู่รองสุดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเปรสตันนอร์ทเอนด์ครับคืนนี้จะเปิดบ้านดวลกับแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับคู่นี้ครับทั้งสองทีมนะครับในส่วนของเพรสตันครับพวกเขาในชนะไปเจ็ดจากสิบห้าเกมเสมอห้าแพ้สามมียี่สิบหกคะแนนนะครับส่วนแบล็คเบิร์นโรเวอร์ชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้แปดมีสิบหกคะแนนก็เรียกได้ว่าทางฝั่งของแบล็คเบิร์นนะครับค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาทีละนิดครับซึ่งคู่นี้เจอกันในเกมล่าสุดเป็นแบล็คเบิร์นนะครับที่เฉือนชนะเพรสตันไป สองหนึ่ง ครับคู่นี้ในรอบห้าเกมหลังเสมอสามและเอาชนะกันไปฝั่งละเกมครับแล้วก็กำแพงเบื้องต้นก็เป็นไปตามผลการแข่งขันด้วยจูมานครับชนะไปสามนะครับจากห้าเกมล่าสุดเสมอกับมิลวอลไป หนึ่งหนึ่งนะครับมีแพ้กับเบอร์มิงแฮมทีมลูกโลกไปหนึ่งเกมครับโดยที่กำแพงของพวกเขาเนี่ยหลังจากไปหลุดให้กับเบอร์มิงแฮมนะครับหลังจากนั้นอีกสี่เกมก็บวกมารัวๆเลยนะครับในตั้งแต่เกมที่เล่นกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาจนถึงเกมที่เสมอกับมิลวอลภาพรวมครับทั้งในสนามและนอกสนามเพรสตันนอร์ทเอนด์ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าประทับใจครับส่วนแบล็คเบิร์นโรเวอร์ครับพวกเขาหลังจากไปพ่ายกับเชฟฟิลด์มา หนึ่งสาม นะครับก็สามารถเอาชนะได้ทั้งเซาท์แฮมป์ตันเลสเตอร์รวมไปถึงบริสตอลนะครับล่าสุดพวกเขาขาบ้านให้กับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับเจอไอ้แกะเขาเหล็กบุกมากระหน่ำถึงที่หนึ่งต่อสองนะครับกำแพงก็ยังสามารถเก็บไปสามจากห้าเกมหลังอยู่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจอยู่เหมือนกันครับเพรสตันนอร์ทเอนด์เกมในบ้านชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับกำแพงเก็บไปสามในขณะที่แบล็คเบิร์นครับหลังจากแพ้มาสองเกมติดพวกเขาก็เอาชนะเกมเยือนให้กับเลสเตอร์และบริสตอลนะครับกำแพงก็ยังเก็บได้สามจากห้าเกมอยู่นะครับ ถึงเรื่องฝั่งของเพรสตันเกมนี้นะครับสองคู่หูครับสมิธกับทางฝั่งของเจนเซ่นครับจะคอยเป็นหน้าคู่แล้วก็ทางฝั่งของแบล็คเบิร์นครับก็จะมีโค้ชเจนเซ่นครับยืนคู่กันกับโอฮาชินะครับที่จะคอยเป็นสองแนวรุกในการจบสกอร์เบื้องต้นเกมก่อนคู่นี้เจอกันมาครับพับปุลาไฟเฉือทางฝั่งของเพรสตันไป สองหนึ่ง นะครับครอมบอลอาจจะเป็นรองแต่จบสกอร์นั้นคมกว่าเบื้องต้นเกมคู่นี้ไปที่เสมอครับสูงต่ำไปที่ สองจุดสองห้า ดูจากอัตราค่าน้ำแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของแบล็คเบิร์นโรเวอร์ผลงานของพวกเขายังคงย่ำแย่เกมนี้ยังขอเอเดียงไปที่ทางฝั่งของเพรสตันนอตเอนครับเกมนี้ลุงพลยังมองว่าพวกเขาจะสามารถเปิดบ้านและเฉือนชนะแบล็คเบิร์นโรเวอร์ไปได้สกอร์ไม่น่าจะสูงนะครับแต่น่าจะเฉือนกันไปอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งประตูครับยังไงก็จะขอให้ไปที่ทางฝั่งของเพรสตันก่อนนะครับกำแพงเสมอหรือปอปอเพรสตันถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าลงทุนครับ สำหรับเกมคู่สุดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกนะครับซึ่งคืนนี้ในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีสตองดาริแอสครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซูเต้วอร์เกมครับเอาครับไปดูตารางคะแนนกันก่อนเลยนะครับสำหรับเกมคู่นี้ครับเริ่มต้นทางฝั่งของเจ้าบ้านครับสตองดาริแอสเนี่ยร่วงลงมาอยู่อันดับที่สิบนะครับหลังจากเก็บชัยชนะได้ห้าจากสิบสี่เกมเท่านั้นเสมอสองแพ้ไปเจ็ดมีสิบเจ็ดคะแนนนะครับส่วนซูเต้วอร์เกมครับพวกเขาเนี่ยชนะไปห้าเสมอสี่แพ้ห้ามีอยู่สิบเก้าคะแนนแต้มเหนือกว่าทีมเจ้าบ้านเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นนะครับ เบื้องต้นเกมคู่นี้เจอกันมาในนัดล่าสุดจบที่ผลเสมอในบ้านของสตองดาริแอสไปสองประตูต่อสองนะครับแต่โดยรวมตลอดสิบเกมที่ผ่านมาคู่นี้ถือว่ามีอัตราการแข่งขันที่สูสีครับเอาชนะกันไปฝั่งละสี่เกมนะครับแถมกำแพงเป็นทางฝั่งของทีมเยือนอย่างซูเต้าเวอร์แกมครับที่มีสถิติที่ดีกว่านะครับหลายคู่นี้ต้องบอกว่าการันตีสกอร์สูงเลยนะครับสิบเกมที่ผ่านมาไปสกอร์สูงมากกว่าเก้าเกมกันเลยทีเดียว จูบ้านครับสตองดาริแอสในรอบห้าเกมหลังกับชนะสามแล้วก็มีแพ้ไปสองเกมครับพวกเขาเอาชนะทางฝั่งของเชอร์โรมาสามต่อหนึ่งนะครับก่อนจะพลาดท่าให้กับแซงทรีดองในเกมล่าสุดครับโดยที่กำแพงเบื้องต้นเนี่ยบวกไปสามจากห้าเกมหลังซูซูเต้วอร์เกมสถิติตลอดสิบนัดที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับพวกเขามีแพ้ไปเพียงแค่สองเกมเท่านั้นกำแพงเนี่ยบวกกระฉูดไปมากกว่าแปดเกมเลยนะครับมีปัญหามาสองเกมล่าสุดนะครับที่พวกเขาไม่ชนะนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับและกำแพงก็เป็นไปตามผลการแข่งขันเลยในส่วนของสตองดาร์แอดในบ้านสองเกมล่าสุดเอาชนะได้ครับส่วนทางฝั่งของซูเตอร์วอร์เกมห้าเกมห้าเกมเยือนของพวกเขาครับชนะไปสองแล้วก็มีเสมอไปสามนัดแต่กำแพงยังกระฉุดไปที่สี่เกมอยู่นะครับ ตัวเจ็บสตองดาร์แอดมีหกรายครับตามรายงานเบื้องต้นส่วนทีมเยือนครับพวกเขามีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่สองรายนะครับการจัดทัพเกมนี้ทางฝั่งของสตองดาร์แอดจะใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับก็เป็นผังจากเกมก่อนด้วยในส่วนของตัวเป้าครับก็จะใช้เป็นทางฝั่งของเฮนรี่นะครับแล้วก็ตัวต่ำของพวกเขาครับก็จะใช้หน้าที่เป็นเอสเคิร์ฟครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนจะมีตัวเป้าเป็นฮาเมนต้านะครับแล้วก็จากตัวต่ำใช้เป็นเอรินเบิร์กครับสำหรับผู้เล่นที่ได้ติดตามมองเกมนี้ไปที่เอรินเบิร์กนี่แหละครับผลงานของเขายังคงยอดเยี่ยมนะครับยิงไปเจ็ดนะครับแอสซิสต์หนึ่งจากสิบสี่เกมครับก็ยังถือว่าสองนัดครับจะมีส่วนร่วมกับ ประตูแย้น้อยในหนึ่งลูกเลยนะครับโดยที่คู่นี้ครับเจอกันจากเกมก่อนสถิติการครองบอลนะครับทางฝั่งของสตองดาร์ลีแอสก็ยังคงเหนือกว่านะครับแต่พวกเขาเนี่ยจบสกอร์ไม่ค่อยคมครับเลยทำได้เพียงแค่เสมอไปแต่กำแพงเกมนี้มันไม่ได้สูงนะครับไปเพียงแค่ปอปอเท่านั้นและกำแพงเบื้องต้นครับสูงต่ำเนี่ยไปที่ สองจุดห้า นะครับเกมนี้ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านอย่างสตองดาร์ลีแอสครับช่วงหลังอาจจะมีหลุดไปบ้างนะครับแต่โดยรวมของพวกเขาเนี่ยฟอร์มก็ยังถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับอาจจะมีแพ้ไปสองจากห้าเกมหลังแต่เกมนี้เนี่ยลุงพลยังรัดไปที่ทางฝั่งของสตองดาร์ลีแอสครับยังมองว่าเกมนี้พวกเขาจะสามารถเบียดชนะซูลเต้วาเรเกมไปได้เพราะตามสถิติแล้วทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีสถิติที่สูสีกันนะครับเกมนี้สตองดาร์ลีแอสครับตั้งกำแพงไว้ที่ปอปอนครับเกมนี้ลุงพลขอลงโต๊ะไปที่ทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านถ้าชื่นชอบตามมาที่สตองดาร์ลีแอสได้เลยครับ สำหรับห้าคู่คัดวันนี้นะครับไปสรุปทรรศนะกันหน่อยครับเกมคู่แรกในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับไมน์ศูนย์ห้าเปิดบ้านเจอกับฮอฟเฟนไฮม์ซึ่งเกมนี้ลุงพลยังให้ไปที่ทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์นะครับส่วนเกมคู่สองไปกันที่ฟุตบอลลาลีกาสเปนคืนนี้ไปดูไอ้ค้างคาวบาเลนเซียคืนนี้พวกเขาจะเปิดถ้ำขย้ำค้างคาวต่างถิ่นอย่างเลบานเต้ครับเกมคู่สามยังมองไปที่โอลิมปิกมาร์กเซยเกมรุกที่ร้อนแรงพวกเขาจะไปล้างแค้นจากนีสนะครับส่วนเกมคู่สี่เบรสตันนอร์ทเอนทีมอันดับที่สี่ของตารางคืนนี้จะเปิดบ้านเผากุหลาบไฟครับส่วนเกมคู่สุดท้ายลุงพลยังขอมองไปที่สตองดาร์ลีเอสนะครับลุงพลยังมองว่าเกมนี้พวกเขาจะเบียดชนะซูเต้เวอร์ดาเกมนะครับและนี่ก็เป็นนะครับห้าคู่นะครับทรรศนะในค่ำคืนนี้ถ้าหลานๆชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะด้วยนะครับวันนี้ครับในส่วนของเวลาหมดลงแล้วนะครับเรากลับมาเจอกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับดูบอลให้สนุกวันนี้ลุงพลลาไปก่อนสวัสดีครับ